สวัสดีนะครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับ การถ่ายคลิปรีวิวอะไรสักอย่างนะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับ ก็ไม่รู้ ต้องขอ ต้องขอขอบคุณทาง แบรนด์นะครับเอ่อ Butterfly ไทยนะครับ แล้วก็ White Perfume นะครับ ที่ทำน้ำหอมร่วมกันนะครับ แล้วได้ส่ง ส่งกลิ่นนี้มาให้ผมนะครับ เป็น ตัว Ivory Wood นะครับ อ่าก็ได้รับพัสดุวันนี้นะครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบ เท่าไหร่วะวันอังคารที่ ยี่สิบห้า นะครับ ก็ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ก็จะลองไปแกะกล่องดูกันเลยนะครับว่า ข้างในมีอะไรนะครับ แน่นอนก็ต้องมีน้ำหอมเลยนะครับ ก็เป็น first impression ด้วยนะครับสำหรับ Reserve Collection ตัวนี้นะครับ Ivory Wood ก็ยอมรับตามตรงว่า เคยได้ทดลองตัวเอ่อ Ivory Wood มาแล้วนะครับ แต่ว่า เป็นขวดเอ่อทดลองนะครับ สอง มิลลิลิตร นะครับ สำหรับ กลิ่นนี้ก็เป็นกลิ่นที่ร่วมมือกันทำระหว่างแบรนด์ Butterfly นะครับ แล้วก็ White Perfume นะครับ ซึ่งเป็น กลิ่นที่ทำออกมาเป็น แอลกอฮอล์ base นะครับ อืม ไม่ใช่ oil base ของ Butterfly หลักนะครับ ลองไปดูกันเลยเถอะครับ โอเค ก็ หน้ากล่องก็คิดว่า คงจะมีเขียนบอกว่าให้อัดวิดีโอไว้เพื่อ อันนี้นะครับ อืม ยังไงก็ต้องขอบขอบคุณทางแบรนด์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ได้ส่งมาให้นะครับ สำหรับเรื่องกลิ่นความรู้สึกยังไงหรืออะไรก็จะพูดตามตรงนะครับ ถึงจะแบรนด์ส่งมาให้หรือว่าซื้อเองนะครับ ก็จะ คิดเห็นยังไงก็จะบอกอย่างนั้นนะครับ ก็จะไม่มีการ เอ่อ แบรนด์ส่งมาให้ก็จะอวยมากกว่า เอ่อที่ตัวเองซื้อเองอะไรอย่างนี้ก็ไม่นะครับ ก็ของขอบคุณทางแบรนด์ด้วยนะครับ ที่บอกให้รีวิวติชมหรืออะไรเต็มที่เลยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจสำหรับการ เอ่อ รีวิวนะครับ ไม่ต้องพูดชมหรืออวยทุกอย่างนะครับ โอเค ในกล่องก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็มีตัว กล่องนี้ ห่อกันกระแทกมาแบบนี้นะครับ สำหรับคนที่ซื้อก็อาจจะได้พวกแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์เอ่อของ Butterfly หรือว่าเอ่อ สองมิลลิลิตร ทดลองอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่อันนี้ เขาให้ Ivory Wood มาเนาะก็ ของแถมอะไรก็ <laughs> จะไม่มีเหมือนคนที่ซื้อได้ไงใช่ไหมล่ะครับ โอเค ก็แกะกันสดๆเลยนะครับ ไม่มีการ ตัดต่อนะครับ ประมาณนี้ เราเอากล้องลงสักนิดหนึ่งนะครับ โอเค อืม ต้องระวังมือตัวเองนิดนึงนะครับ โอเค กล่องก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ลองให้ดู นี่นะครับ Butterfly Reserve Collection นะครับ โอ้สวยงามดีทีเดียว ดูค่อนข้างเรียบหรูนะครับ เป็น Eau de Parfum นะครับตัวนี้ อ่า อี ดี พี นะครับ ลักษณะชิลก็เป็นแบบนี้ ความจริงผมอยากจะแกะชิลให้มันเรียบร้อยนะครับ แต่ว่า อืม บางทีมันก็ไม่ค่อยใช่แนวทางสักเท่าไหร่ ก็ต้อง แกะออกมา แน่นหนาดีทีเดียว โอเค นี่นะครับ ตัวกล่อง สวยมากครับ ดูมินิมอลแต่ดูเรียบหรูนะครับ อันนี้น่าจะเป็น รูปผีเสื้อนะครับ ถ้า ถ้าตาผมดูไม่ผิดก็ มองเห็นเลือนลางนะครับ ไม่ได้มองเห็นชัดเหมือนคนปกติทั่วไปนะครับ อ่า โอเค นี่คือด้านหลังนะครับ เป็นรุ่นที่เขาเรียกว่าเอ่อ โคกันนะครับ Co-developer นี่นะครับ Butterfly กับ White โอเค เดี๋ยวนะ ข้างบนมีอะไรติดหรือเปล่า เดี๋ยว โอ้ คราวนี้ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรติดไว้ข้างบน รูดออกมาได้เลย ข้างในกล่องก็จะคล้ายๆของซีรีส์ของ Butterfly ตัวหลักนะครับ ที่เป็นแพ็กเกจใหม่แล้วนะครับ สำหรับบางคนที่กล่อง Butterfly ยังไม่เป็นแบบนี้นะครับ คือยังเป็นแพ็กเกจเก่าอยู่นะครับ ตัว เก้าร้อยห้าสิบ กว่าบาทนะครับ อันนี้คือแพ็กเกจใหม่ที่จะราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า บาทสักอย่างเนี่ยครับ อืม แล้วก็มีแผ่นโน้ตเขียนว่า Ivory Wood นะครับ แบบนี้ โอเค นี่คือแผ่นโน้ต แผ่นนี้ก็ติดมากับ Butterfly ทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับ Thank you ขอบคุณขอบคุณนะครับ สำหรับตัวขวดน้ำหอมก็จะ คล้ายๆซีรีส์หลักเลย คือเป็นแบบอย่างนี้นะครับ เป็นขวดทรง คล้ายๆคางหมูครับ สี่เหลี่ยม แบบนี้ อ่า มันป้านหน่อย ฝาก็จะหุ้มหนังมาแบบนี้นะครับ ขวดสวยงามมากครับ อืม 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 ดมที่ฝาก็ได้กลิ่น ความเป็นน้ำทะเลชัดเจนเลยนะครับ ความสไปซี่ สำหรับกลิ่นนี้นะครับ มันก็จะให้อารมณ์แบบว่า น้ำทะเลนะครับ สไปซี่สดชื่นนะครับ กลิ่น ออกสปอตสปอตนะครับ อืม ฉีดออกมาแล้วให้อารมณ์พวก เหมือน <coughs> จะว่าไปเหมือนพวกอาร์มานี่ เอ่อ แอบโซลูต อะไรพวกนี้นะครับ กลิ่นสดชื่นน้ำทะเลนะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากครับ คลิปนี้มาแกะกล่องรีวิวให้ดูเฉยๆนะครับ เดี๋ยวถ้าจะมีรีวิวแยกพวกกลิ่นพวกอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะ ก็ก็เคยมีรีวิวไว้แล้วเนาะ แต่ว่าเป็นหลอดทดลองนะครับ รีวิวไว้แล้วนะครับ ก็ลองไปดูวิดีโอเก่าได้นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ท้ายวิดีโอให้นะครับ อ่า ตอนนั้นก็จะรีวิวสามกลิ่นเลยคือ เอ่อ Rosius Rose เอ่อ Pomelo Serene แล้วก็ตัวนี้นะครับ Ivory Wood แต่อันนี้ทางแบรนด์เขาส่งมาให้ก็ มาแกะกล่องให้ดูนะครับ ประมาณนี้ อ่าสำหรับใครที่สนใจนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อหรืออะไรไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ อ่าตัวนี้จะราคาแพงกว่า รุ่นปกตินะครับ ประมาณห้าร้อย ห้าร้อยบาทได้มั้งครับ เออ ราคาแพงกว่ารุ่นปกติประมาณห้าร้อยบาท คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับ กลิ่นติดทนนานฟุ้งกระจายนะครับ performance ดีกลิ่นดีนะครับ ไม่มีความสังเคราะห์หรือ เอ่อกลิ่นดูชีพอะไรเลยนะครับ ตัวนี้ โอเคครับสำหรับการรีวิวคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับ เอ่อ Butterfly Reserve Collection กลิ่น Ivory Wood นะครับ ก็ขอบคุณทางแบรนด์ Butterfly อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ส่ง มอบของขวัญพิเศษนะครับ ปีใหม่มาให้นะครับ ยังไงก็จะใช้แบรนด์นี้ตลอดไปนะครับ ซึ่งเอาตรงๆกับแฟนนะครับ เพิ่งรู้จักเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะครับ ยอมรับว่า อืม รู้จักช้ามากๆ ผิดพลาดที่ไม่เคยรู้จักมาเลยนะครับ แบรนด์ไทยดีๆแบบนี้ พูดก็จะเหมือนอวย <laughs> ก็อวยแหละครับ แต่ว่าลองใช้แล้วมันดีจริงๆครับ มีบางกลิ่นอาจจะ อ่าไม่ได้ฟุ้งกระจายมาก มันก็เป็นเรื่องปกติของแต่ละโน้ตของแต่ละกลิ่นนะครับ ก็สำหรับตัวที่มันติดทนฟุ้งกระจายมากๆของ Butterfly ก็มีหลายตัวนะครับ สำหรับใครที่มีคำถามหรืออะไรก็ เจอคลิป Butterfly ของเราแต่ละคลิปก็เม้นถามไว้ได้เลยครับ ตอบทุกข้อความแน่นอนนะครับ ถ้าถ้ามีอะไรสงสัยนะครับ กลิ่นไหนที่เคยใช้แล้วก็จะตอบ กลิ่นไหนที่ยังไม่เคยใช้ เดี๋ยวจะลองแล้วไปหามาลองแล้วตอบให้นะครับ โอเคครับ พบกันใหม่สำหรับคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิป Butterfly คลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ